สวัสดีค่ะ ลูกค้าจอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ วันนี้จอยจะมารีวิวนะคะ รุ่นใส่เหรียญใส่บัตรนะคะ กระเป๋าใส่เหรียญใส่บัตรเนาะไซส์กลางนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมีทั้งหมด 2 สีก็คือสีน้ำตาลเข้มกาแฟฝาดำแบบนี้นะคะ กับน้ำตาลอ่อนคาราเมลนะคะ ฝาสีน้ำตาลแบบนี้เนาะทั้ง 2 สีนะคะจะเป็นอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะว่าลักษณะกระเป๋าเนี่ยประมาณไหนเนาะไซส์ของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วประมาณ 4.5 ถึง 5 นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องด้านหน้าแบบนี้นะคะ 1 ช่องเปิดออกมา ช่องนี้สามารถใส่บัตรลงไปได้นะคะ ประมาณ 2-3 ใบเนาะแล้วก็มีช่องตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้นะมันซ่อนอยู่ แล้วก็ด้านหลังของรุ่นนี้ก็คือจะเป็นเรียบๆแบบนี้ ด้านข้างก็จะมี2 layer แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ ด้านในของเขาก็คือจะเป็นช่องโล่งๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะซิปของรุ่นนี้นะคะจะเป็นซิปห่วงรุ่นใหม่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังนะคะ ห้อยแบบนี้เพิ่มความเก๋ไก๋ให้เนาะแล้วก็จะมีฝั่งนี้ค่ะจะเป็นห่วง ซึ่งสามารถเอาคล้องกุญแจรถได้หรือว่ากุญแจบ้านได้นั่นเองนะคะหลายคนสงสัยนะคะว่ารุ่นนี้ใส่อะไรลงไปได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจอยจะแจ้งว่ารุ่นนี้ใส่ได้เยอะนะ ได้เยอะกว่าที่เราคาดการไว้นะคะ นั่นก็คือสามารถใส่แบงค์นะคะ แบบพับครึ่งได้แบงค์500แบงค์พันนะคะ พับครึ่งใส่ลงไปได้แบบนี้เลย ใครนะคะที่บัตรไม่เยอะพกแค่ 2-3 ใบอย่างเงี้ยก็คือแนะนำให้เอาบัตรอะไว้ข้างนอกตรงนี้เลย แต่ถ้าใครที่แบบบัตรเยอะจริงๆ เหมือนจอยนะคะจอยก็คือบัตรเยอะมากๆนะคะจอยก็จะแนะนำให้เอามาใส่ด้านใน ซึ่งด้านในเนี่ยอันเนี้ยมีทั้งหมด 13 ใบนะคะ สามารถใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยจอยว่าได้ถึงประมาณ 15-20 เลยนะคะ ในส่วนข้างในแบบนี้เนาะแล้วก็สามารถใส่เหรียญได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครจะเอาบัตรกับแบงค์ไว้ตรงนี้ แล้วก็เหรียญไปไว้ตรงข้างหน้าก็โอเคนะคะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นที่พกพาง่ายมากๆ ใช้แทนกระเป๋าเงินได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ได้ในกระเป๋าเกือบทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบรุ่นที่ใบเล็กๆนะคะ หรือว่าพวก cross body ต่างๆ ที่ไม่ได้เป็นใบใหญ่นะคะ รุ่นนี้ก็คือตอบโจทย์สามารถใส่ลงไปได้จะลองเทียบให้ดูกับกระเป๋าเงินใบกลางของโค้ชนะคะ เห็นไหมคะไซส์จะค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ว่าใส่ของได้พอๆกันเลยเนาะแต่มันอาจจะไม่ได้มีช่องแบบเยอะละเอียดมากถึงเท่ากับใบกลางนะคะ แต่ก็คิดว่าคุ้มแล้วก็ราคาเบาๆด้วยนะคะสำหรับ 2 สีนี้นะคะ สวยทั้งคู่เลยแล้วแต่ว่าใครจะชอบสีไหนนะคะ มันเป็นสี signature ทั้งคู่สำหรับสีน้ำตาลนะคะ ด้านในของเขาก็จะเป็นซับสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ใบเมื่อกี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงซิปนะคะ ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยอะไหล่เป็นอะไหล่สีทองเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 2 สี ก็สามารถสั่งซื้อนะคะ แล้วก็สอบถามได้นะคะ ทาง LINE@ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดด้านล่างให้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามรุ่นใหม่ๆนะคะ ทางเพจ Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ Line Square ของทางร้านด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปรีวิวนะคะ สินค้าโค้ชกระเป๋าโค้ชเนี่ยต่างๆนะคะ ได้ใน YouTube ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ